สวัสดีครับ เอาคลิปนี้พามาชม เอาต้นไม้ลงครับ โอ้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 ยโอ้ย มันจะล้มมาหารถไหมเนี่ย โดนรถแน่นอนเลยเนี่ย โดนรถว่ะงัดงัด เจ็บเบาเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะโดนแป๊บด้วยนี่
หักแล้วเด็กโอเค
ฮะ
หักแล้วครับ
เอ็งเอ็งถอยแล้วยืดยืดอาร์ม ถอยถอยแล้วค่อยๆยืดอาร์ม ถอยเลยถอยเลยถอยเลย อ๋อว่าว่ายืดอาร์มไป ยืดอาร์ม เออ เออยืดอาร์มไป เออถอยอ๋อยืดอาร์มไปอ่าถอย อ่าถอยอ่ายืดอาร์มไปยืดอาร์มไป อ่าถอย ถอย โอเควางเลยวางเลย วางเลย วาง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  โอเค ไป เกะโซ่ ตายไหมเรา โอ้ตายว่ะ
ตายไม่รอดแล้ว
ไม่รอด ไป ตัดเลย ซอยกิ่งเลย ไปรุ่นเอาโคนเอานี้ออกเดี๋ยวเด้อ ตีนี้ออกเลย เราจะทำการซอยก่อนครับ นี่แหละครับ มัน อาการคือ น่าจะ ขาดน้ำอ่ะ
แห้ง
แห้ง งัดออกเลย นี่เอาเอาเสียมนี่เนี่ยเสียมเนี่ย งัดออก อึบ ฮึบ เออ งัดออกเลยงัดออกเลย เหม็นกลิ่นเบนซินเลย ตาติดบ่ล่ะ
คุยต่อไปรุ่น จูนไม่น้อง
หืม
จูนไม่น้อง
เลย
เดิม
กัดโจเลย
เติมลิงในจำเซาริง
ทอนเอาอันเล็กๆก่อน
มันโดนอะไรมันตาย
ได้พี่
มันทำไมมันตาย
เออ อ้าว
มากเลย
กี้ไปกัดจอหน่อย ตอนนี้มันทิ่มดินอยู่ ต้องทอนตัวนี้ก่อน โอ้ไม่ได้หรอกต้องแมคโครยกแล้ว
ไม่น่าเอาไปโคยกโคก่อน
เออ เอาหลังบุกกีมันยก เรียบร้อยครับ หนีบหนีบ อ่า ไม้หนีบหนีบเลยโซ่ เอาหลังมุงกีมันอะ ยกเลยเอาหลังมุงกีเลย เอ๊ ถึงไหมวะ เออละ อายก เอ๊ ยกก่อนยกก่อน
ก็ที่นั่งมาง่ายเลยเตะเตะเลย
นะ
นี่จบเนี่ยคุณที่ระวังปรำตลอดเส้น
บาทบาท
เอาไปจับเลย
ครับ
กัดลงในเวียนดินเนาะ หรือ
โอ้ยถ่ายแบบกัดเลยบุญ
กัดไม่จบเลยดิน
อ๋อเป็นไร เรียบร้อยเป็นไรเนาะนี่คันเร่งรุดละมั้งเหมือนตอนดึงเมื่อกี้เนี่ย
อืม ภาพมันล็อกนะ ตัวจับมันปล่อยคือ
เนี่ย
มันเร่งขึ้นไหมล่ะ
ไม่
ฮะ
มันไม่เร่ง
มันไม่เร่งแล้ว ดึงเมื่อกี้ไงมันหลุดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จะหลุดข้างในมั้ง
กำ
มีอะไรหรอ น็อต
นั่นแหละเหมือนอะไรหลุดนั่นนะ
อ่าเอาเทียนหน่อยเนี่ยแต่ ลอง อืม บูเวีย
ให้หกเหลี่ยมแล้วเอามาไหม มีไหม นี่ แกะดิ ได้อยู่ได้อยู่มีอยู่
เอ๊ะเป็นยังไง มาแล้วพี่
ตอนเองดึงเมื่อกี้ใช่ไหม มันเป็นเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมันอะไรหลุดเลย นู่นมีอะไรนะ
เร่งหรือเปล่า
มันเร่งเลยตอนดึงเมื่อกี้เลย
เดิมดอน
ฮะ ไม่ได้เส้นเจ้าที่ด้วย <laughs> เจ้าที่อีกแล้ว เจ้าที่แรงแน่นอนเลย
เดิมนิมโซ่รึงนะ
ไหน ดูที่มันหลุดตรงไหน มันเร่งมันอะ
มากดนะ
ลองกดดูดิ
ดูขังกระนอง
นี่มันหลุดอยู่นี่นี่ หลุดอยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม นั่นมันไม่ไป
อะไรวะ
นายน็อตมันนะ
ไหนวะ
เกะยังไงทีนี้เอา
ช่างเรารือวิจัย
เกะดีเด้อเกะดีเด้อ
<laughs> ช่างเราลือวิจัย
เนี่ยมันเป็นล็อก
ไหน
ลองแงะดิดิ แงะแงะ นี่ มันเป็นล็อกเสียบเฉยๆนะ
มีอะไรด้วยอ่ะ
ใช่
คือจะไม่เห็นเลย
มีน็อตตรงนี้ไหม
นู่นน็อตนี่กรมนี่
มีไหม มีไหม
อ๋อตัวเดียว
นะ
น็อตคมบ่
ไหนนะ
น่าจะมีอะไรหลุดตอนตอนดึงออกเมื่อกี้แหละ
เนี่ยมันมีสายคันเร่งอยู่
มันหนีบ อืม
นี่นี่อันนี้หลุด
ใช่ไหม
เนี่ยไอ้ไอ้ลวดไอ้ลวดคันเร่งเนี่ย
เห็นไหม
เออ
อืม
แรงเกิน
เจอยัง เอ๊ะเราดึงแรงเกินไป หลุดเลยป่ะ เฮ้ยประกอบไปถูกได้เอ้ย
อืมอันนี้อยู่ล่างสปริงเนี่ย
ปิงอยู่ล่าง
ตัวนี้อะไรนะตัวนี้ลงไปบ่
อืมนั่นแหละ
สปริงอยู่ตรงไหน
สปริงน่าจะขัดอยู่ข้างล่างอันนี้นั่น
อ๋อ